Emotional damage.
สาวิทัสวัสดีคนไทยที่เป็นสุดใหญ่นอกโลกกันนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมในเกม War Thunder กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ที่ผมมาเล่นเกม War Thunder นั้นก็มาจากมีคนดูหนึ่งมาขอผมไว้หลายคลิปมากเลยนะเลยวันนี้จะมาเล่นให้เขานะฮะ แต่สำหรับตัวผมนะผมต้องขอบอกก่อนนะว่าผม ไม่ใช่คนที่เล่น War Thunder เก่งอะไรเลยนะฮะ คือผมเพิ่งเล่น War Thunder ผมเออจริงว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่เลยแหละนะ ก็ผมก็ไม่รู้เล่นเหมือนกันว่าเล่นมาตั้งแต่ยุคไหนก็มี Panzer สามอยู่คันนึงนะฮะผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน ถ้าแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะฮะพูดคุยกันได้เนาะก็ฟังผมบ่นฟังผมแพร่มมาซะนานเลย เข้าเกมกันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในเกมแล้วแล้วผมควรต้องไปทำอะไรต่อเอ่ย อย่างที่บอกไปผมเป็นผู้เล่นใหม่งั้นผมก็จะลองขับไปงงๆแงงๆก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับ แล้วตอนนี้เหมือนว่าผมจะเจอกับรถถังโซเวียตนะฮะ เค วี สอง ไงผมทำการยิงไป มันไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แค่นิดๆหน่อยๆผมก็ได้เอาปืนกลสาดเข้าไปนะติดรั้วฮะเออติดเหล็กติดเสานะฮะ ผมจะทำการปิดจ็อบไม่มันก็ไม่เป็นอะไรนะ สุดท้ายเพื่อนลัดคิวหมดนะครับผมเอ้ยแล้วตอนนี้ผมโดนยิงจากไหนก็ไม่รู้ ผมมองไม่เห็นมันอยู่ไหนอ่ะผมไม่เห็นน่ะ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าผมโดนยิงอยู่อ่ะ โอเคนะ ตัดภาพมาอีกทีก็บึ้มแล้วนะครับผม แล้วสรุปมายิง อ๋อ มายิงมาจากทางนี้ เท่ากับว่ามันอยู่ทางไหนวะ ทางไหนอะอ๋อ มันอยู่ตรงนี้ขอโทษไว้ผมหาไปเถอะ แล้วนี่ผมสามารถเล่นต่อได้ใช่ไหม ผมมีบัตรไอ้นี่อยู่อ่ะผมเล่นต่อละกัน โอเค ผมก็ได้เกิดใหม่มาแล้ว ผมก็ งั้นผมก็จะตามไอ้คันนี้ไปแล้วกันนะฮะ <coughs> ก็ตามไปแล้วก็เลี้ยว ก็ชนด้วยนะฮะ โอ้ ถอยรถครับ อ้าว เฮ้ย บึ้มไปแล้ว ต่อหน้าตา แล้วผมเจอ ผมเจอรถถังโซเวียตนะฮะ จังหวะนี้ เจอผมยิงทันไหม ยิงไม่ทันเอาปืนผมเสียไปก่อน มันยิงมานะ ผมเอาปืนกลสาด โอเค ผมน่าจะจบแล้ว ผมใช้ปืนกลหรือปืนใหญ่ไม่ได้เลยนะฮะต้องรอ แล้วมันยิงมาแล้วโอ้ย เราไม่รอดนะฮะ ในเกมนี้ อ่ะ มาต่อในแมตช์ที่สองเลยแล้วกันนะฮะ ผมหันข้างมาผมเจอ เค วี หนึ่ง ด้วยนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะร่วมสุขร่วมชะตาไปเขาด้านนะ แล้วก็แต่มองหน้ากูหา โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้โล่มนุษย์ เอ้ย โล่รถถังมาแล้วนะฮะ ผมเอา เค วี หนึ่ง มาบังกระสุนให้นะ อ้าว แล้วแต่เขาไปไหนแล้วนะวะน่ะ พี่แกไปไหนเราจะตามพี่แกไปด้วยนะฮะ มานะฮะ เพราะว่าพี่แกเป็นรถถังหนักนะครับผม เอาแล้วพี่แกหยุดทำอะไรอะ มีคนเหรอ หยุดนะ อ๋อ เนี่ยไงเจอแล้วนะ พี่แกยิงไหม ไม่ยิง ผมก็ไม่ยิงมาติดบ้านนะฮะ แล้วเป็นยังไง บึ้มไม่บึ้มเอ่ย แล้วตอนนี้ผมก็ได้ขับมารู้สึกมันจะอยู่ในเขตศัตรูแล้วป่ะ แล้วสรุปมันให้เราทำอะไรวะ ก็คือไปยิงฝั่งนู้นน่ะเหรอ เออ แล้วเมื่อกี้เหมือนเราขับฐาน เอ มา ต้องยึดฐานนะป่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพี่แกจอดทำอะไรวะ ตอนนี้ผมเล็งไปด้านหน้าก่อน อุ้ย อุ้ย แล้วเราเจอตูดภูมิแบร์นั่นนะฮะ โอเคนะ ขับรถหาต่อยาวๆนะฮะ เอ้ย แล้วทุกคนในตัวหนังสือสีแดงนี่คืออะไร ผมมาเกินพื้นที่มาหน่อยหรือว่าคืออะไร ใครรู้คอมเมนต์นะฮะ เฮ้ย แล้วอะไรมันผ่านหน้าไปวะเมื่อกี้ โอ้โห เร็วแรงทะลุโลก อ้าว แล้วผมเจอ ผมเจอนะ ผมเจอทุกคน ผมเจอ ยิงไปตู้มนี่ระเบิดไปดิไอ้เวน เอาเอาแล้วผมเจอไอ้อเมริกา อเมริกา เอาปืนกลสาด สาดไป ปืนกลสาดไป อ้าว แม่งไม่เป็นไร ยิงมากูนัดเดียวหายหมดเลย แล้วยังไง แหละ ตายนะครับ ตายเลยนะฮะ ยิงมาเอื้อโดนหมดเลยเนาะ ก็อย่างว่าครับผมยังผมเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ ก็ <laughs> นะฮะ สำหรับประสบการณ์การเล่น War Thunder ทำคลิปครั้งแรกนะฮะ กับเกม War Thunder ก็เป็นไงบ้างนะครับ ชอบก็ คืออ่ะขอกดไลค์หน่อยได้ไหมกดไลค์กดไลค์แล้วขอไลค์นะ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 ผมขออะไรอ่ะ ขอกด sub ด้วยกด sub นี่ผมจะกรอบกลับงามๆเลยนะฮะ เออ กดกดกดช่วยกันกด sub หน่อยนะ ถ้าดีอะกดแชร์ไปเลยเนาะ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม ถ้ามีสองไลค์เดี๋ยวต่อ อี พี หน้าด้วย บายครับ